ไอดอลทางด้านดนตรีของพี่อะครับที่เป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
อ่าเป็นคนก็ได้เป็นวงก็ได้
อ่าผมผมจะไม่มีกีตาร์ไอดอลกีตาร์แบบว่าโซโล่แบบประจำตัวหรือแบบชอบอะไรเงี้ยผมจะผมจะเน้นฟังเป็นวง
ครับ อือฮึ
อย่างวงที่หลักๆเลยผมจะ ตอนนั้นบ้ามากชอบ Incubus
อืม อินคูบัส
ใช่ครับ
สายนูครับผม
สายนูแล้วก็ ผมชอบเพราะว่า เขาร้องแบบไม่ว้ากเลย
อ่า
แบนดอนแบนดอนบอยจะไม่ไม่ไม่ว้ากหรือว้ากแต่แต่แต่น้อยแต่ว่าผมจะไปชอบมือกีตาร์เขาเพราะว่าเขาเป็นสายแบบเอฟเฟกต์ยุบยับวางกันทีเป็นโค้งอะไรเงี้ยเสียงประหลาดเยอะผมก็เลยแบบเฮ้ย
ใช่ อืม
เออทำไมเขาเขาเขาสามารถเอาเสียงประหลาดเนี่ยมัน มารวมกับเพลงได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันแบบดูมันดูแบบ
แล้วลงตัว
ใช่มันดูลงตัวมาก
ใช่ดูกลมกล่อมมาก
ใช่ครับแล้วก็แบบไม่ได้แบบว่าประหลาดแบบเวอร์หรืออะไรเงี้ย
อืมคือคือฟังแล้วไม่เขิน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม คือบางทีแบบจะมีศิลปินที่แบบทดลองเอาโน่นเอานี่มาใส่แล้วพอเราฟังอ่ะเรายังเขินเองอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แบบเฮ้ย
อย่างวะ
อย่างผมเนี่ย ไม่ไม่ได้แบบว่าแบบ
อ่า
สมมุติชอบ กีตาร์ฮีโร่คนนี้ต้องไปแกะแกะลูกโซโล่ของเขาแต่ผมมันจะเป็นแบบไอเนี่ยใช้เอฟเฟกต์อะไรผมชอบเสียงเงี้ยผมไปซื้อเลย
อืม ครับ อ๋อ อ๋อสายตามเอฟเฟกต์มากกว่าโอเค
อาจจะเป็นแบบ สายแบบของเล่นไม่ได้สายฝีมืออะไร
อ่าสายแจ็คเก็ตเอ้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ต
<laughs> ครับประมาณนั้น ใช่ใช่
อืม แล้วก็ถ้าอันนั้นนี่คือเป็นตั้งแต่ช่วงอ่าเด็กๆเลยใช่ไหมพี่ที่ชอบมา
ใช่ใช่ครับ
แล้วช่วงช่วงหลังๆเนี่ยพี่ช่วงเนี้ยช่วงปัจจุบัน
ครับ
ที่มีศิลปินที่ชอบบ้างไหมพี่
ช่วงนี้
อืม
อ่าถ้าจะถัดมาจาก ยุค nu metal ยุค
อืม
ยุค metalcore นะก็จะมาฟังเริ่มมาเหมือนจะจะเป็น alternative หน่อยผมชอบ Biffy Clyro
อืมอืมครับ
ครับ หลายๆคนก็น่าน่าจะเคยได้ยินเพราะว่าวงเขาเท่มากแล้วก็สัดส่วน
อ่า เดี๋ยว ตัดเพลงใส่ให้ด้วยนะฮะ
โอ้โหดีเลยครับ <laughs> อยากให้คนฟังเยอะๆ
<laughs> อ่า โอเคต่อเลยครับผมอ่า
ครับครับวงนี้ก็ก็ดีครับผมผมผมชอบอันนี้ก็จะเป็นวงที่ไม่ได้ซื้อเอฟเฟกต์ตามเขาแต่ก็ <laughs> ก็มาแกะเพลงของเขาเริ่มแกะเพลงของเขาแล้วอะไรเงี้ย
เป็นไงฮะ เพลงแกะได้อยู่เนาะ
แกะได้ครับแกะได้อยู่ <laughs> แกะได้อยู่ครับ ครับแล้วก็แต่ถ้าณชั่วโมงนี้ผมก็จะฟังทอมมิส
ครับ อืม
ทอมมิสก็จะเป็นสาย อาร์ แอนด์ บี
ทำทำไมเปลี่ยนแบบหันเหมาขนาดนี้เลยนะเนี่ย
มันเหมือนกับ เหมือนกับฟังพอฟังแบบแล้วมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วมั้งครับไม่ไม่เรียกว่าอิ่มตัวไหมก็ ก็น่าประมาณนั้นแหละมั้ง
ใช่ประมาณนั้นเหมือน
<laughs> ใช่
เหมือนเรากินของอย่างเดิมทุกวันนะแล้วเราอยากเปลี่ยนบ้าง
จากฟังเสียงแตกแบบครึ่งครึ่งมาฟังแบบ
อ่า
เสียงคีย์นุ่มๆบ้างมาฟังเมโลืดี้ร้องเพราะๆบ้าง
อ ม
โอ้
วิธีการดูแลกีตาร์มีวิธีแก้ไขปัญหาพวกสายที่สนิมเร็วพวกมือเหงื่อเยอะมากมายครับ
โอเคครับผม อืม สายสนิมเร็วนี่คือเป็นปัญหา
ใช่
เป็นปัญหาเลยนะ
ใช่
ผมก็ผมก็เหงื่อเค็ม เหงื่อเค็มคนเหงื่อเค็มเนี่ยจะมีปัญหาเล่นกีตาร์แป๊บเดียวเปลี่ยนสายใหม่
อืม
เล่นได้โชว์เดียวก็อ้าวทำไมแดงแล้วอ่ะทำไมแบบเหมือนจะเป็นสนิมอย่างเงี้ยจริงๆมันมันก็มีวิธีแก้หลายอย่างนะครับมันก็อยู่ที่ตัวเราก่อนอย่างแรกก็คือ
ใช่เจอบ่อย ครับ
เหงื่อใช่ไหมก่อนเล่นอ่ะก็ล้างมือก่อนง่ายๆน้ำสบู่น้ำอะไรก็ได้
ครับพี่
ให้ความมันมันออก อันนั้นก็เป็น
อ๋อต้องล้างความมันให้เกลี้ยงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ อ่ะอันนั้นก็เป็นวิธีช่วย
อ่าครับ
วิธีสองก็คือเล่นเสร็จก็ หาผ้าหาอะไรมาเช็ดเช็ดสายซะหน่อยไม่ต้องเช็ดแบบอุ้ยจะต้องเอาให้เงาไม่เอาเอาแค่เอาแค่เหมือนกับเป็นแบบพวกคราบเหงื่อของเราออกเฉยๆแค่นั้นเองครับ
ไม่ต้องขยี้ใช่ไหม อ๋อ โอเคแล้วอย่างน้ำยาที่สายอะไรนี้จำเป็นบ้างไหม
ครับ ใช้ที่สายก็ ก็ก็ก็ใช้ได้ก็จะดีครับ
อ๋อ
มันก็มันก็ช่วยเนาะมีผลในการเก็บรักษายืดอายุแล้วก็เก็บในกล่องกล่องผ้า ถ้ามีไอตัวดูดความชื้นก็จะดีที่เป็นถุงๆเนาะ
ครับพี่ พวกสารกันชื้นอะไรพวกนี้
ใช่ครับเอาใส่เข้าไปเลย
อ๋อ
มีอะไรก็ใส่เข้าไป
ผมบ้านผมนี่ใส่อัดเต็มที่เลย
อ่านั่นก็ช่วยได้ครับช่วยได้ดูดความชื้นเนาะให้รักษาความชื้น
อ่า อ่า
ครับช่วยได้ช่วยได้ครับผม
ไปพลาดอย่างเดียวแล้วเรื่องล้างมือนี่แหละครับผมเพิ่งรู้เหมือนกัน
ล้างมือใช่ใช่ล้างมือก่อน
อ๋อ
แล้วแล้วถ้าสมมติล้างมือแล้วแบบเหมือนเอ๊ะมันไม่ลื่นเนาะก็ค่อยเอาเขาเรียกอะไรฟักเสร็จไหม
ล้างเป็ด
ใช่ไหมอ่าที่เป็นอ่ารูดสักทีหนึ่งก็ลื่นเหมือนเดิมเล่นได้สนุก
ใช่ใช่ อ๋อให้มันลื่นให้มัน smooth ขึ้น
ใช่ครับ
ตอนแรกผมยังไม่รู้หน้าที่ของฟักเป็ดเลยตอนแรกว่าเช็ดสะอาดทำสะอาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยซื้อมาใช้อยู่หนิมขึ้น
อ่ามันมันก็ช่วยครับช่วยให้เราช่วยให้สายมันลื่นเนาะเล่นง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแลรักษาเคลือบเคลือบสายด้วยครับ
อ๋อ อืม โอเคแล้วถ้าอย่างพวก ตั้งเฟสตั้งอะไรนี้พอมีแบบ ตั้งแบบ basic คร่าวๆมั้งไหมพี่
มีครับอย่างอย่างผมที่ร้านเนาะก็รับ set up กีตาร์ set up ก็คือ อย่างแรกก็คือเช็คคอ
ครับ
แล้วก็ touching touching action ก็คือความสูงของสายสมมติลูกค้าบางคนแบบอยากได้สายต่ำหน่อยอ่ะแล้วก็ต้อง
ครับ
มาดูให้ว่าตัวนี้มันอย่างแรกต้องเช็คสภาพก่อนว่ามันมันมันทำได้ลงได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยบางกีตาร์มันก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ละตัว
อ๋อ บางตัวก็เฟดจมเลยอย่างนี้ก็ต้องถึงกันเรื่อยๆอ๋อ
ใช่ครับก็ถ้าก็ถ้า fret ไม่ไหวก็ต้อง re-fret ก็ต้องเปลี่ยน fret ใช่ครับก็ set up ก็ส่วนใหญ่จะอย่างแรกก็คือตั้งคอก่อน
อ่ะครับ
ให้มันตรงจะได้มาตรฐานเนาะ แล้วก็ค่อยมาลดความสูงแล้วก็เป็นเรื่อง
ครับ
balance ของปิกอัพอย่างปิกอัพไฟฟ้าก็มีหน้าหลัง
อืม
ก็ balance ให้มันเวลาสับสวิตช์ให้มันเสียงมันไม่โดดกันมาก
ครับพี่
ครับ
อันนี้ก็ ถ้าอย่างเป็นบางคนเขา ชอบตั้งสูงแปลกๆนี้ก็สามารถตั้งได้เหมือนกัน
ตั้งได้แล้วแต่แล้วแต่คนชอบครับ
อันนี้แล้วฟิลเลย
ใช่ก็จะถามก่อนว่าอยากได้แบบไหนแต่ส่วนใหญ่จะต้องการเตี้ยๆนะ
อ่าส่วนใหญ่เตี้ย
<laughs> ต้องแบบปั่นๆซิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ก็ก็ตั้งได้แต่ว่ามันมันก็ต้องดูกีตาร์มันตัวตัวไปนะบางตัวตั้งได้เท่านี้เตี้ยมากมันก็ติดเฟดก็มันก็แล้วแต่กีตาร์
อันนี้กรณีถ้ามีคนมาที่ร้านบางคนเขาอยากได้แบบ
ครับ
เฟดแบบจัมโบ้มาเปลี่ยนได้ไหม
อืม
เอาอย่างกีตาร์เลยเป็นแบบธรรมดาเลยสเตนเลสธรรมดา
ครับแต่ต้องบอกก่อนว่าร้านผมไม่ได้รับทำงานไม้เนาะจะรับเป็นงาน
อ๋อ
set up
set up เลย
ใช่ครับถ้าเป็นงานเป็นเป็ดก็จะเป็นงานพวกงานซ่อมงานอะไรครับ
อ๋อ
นี่ก็กีตาร์ผม กีตาร์ผมเองก็คือ อย่างถ้าเป็นกีตาร์ปกติเขาก็จะตั้งสาย E แต่ งานของผม No More Tear มันจะเป็นต้องลดสาย
ใช่
ทีเนี้ยลดสายเนี่ย ก็คือ
ก็ต้อง set up ใหม่เหมือนกัน
ใช่ถ้าถ้าถ้าใส่สายเบอร์ปกติเช่นเบอร์สิบ
ครับ
ที่เขานิยมกันเนาะลดสายมันก็จะกลายเป็นหย่อนไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผมก็เลย ต้องทำการ set up ก็คือเปลี่ยนสายเป็นเบอร์ใหญ่แล้วก็ต้องมาตั้งคอเพื่อให้มันรับกับ กับสายที่ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยครับใช่ ก็เป็นของผมเอง
แต่ว่าการ set up ก็สำคัญพอสมควรเลยสำหรับสายยิ่งสายเมทัลสายอะไรตอบโจทย์เลย
ก็ สำคัญครับ ใช่ครับ ก็อย่างตั้งสาย อย่างสมมุติระดับเงี้ยก็ต้องมาตั้งละ
อืม
ไม่งั้น ความเพี้ยนความอะไรก็จะเกิดขึ้นได้ ครับ
อย่างวัยรุ่นปัจจุบันเนี้ยมันจะมีพวกตอกถึงขั้น B เลยอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นหกสายอันนี้พี่ก็สามารถ set up ได้เหมือนกันถูกไหม
ทำได้ครับ ทำได้มาคุยกันได้ว่าเนี่ย
สดมาหน้าสดเลย
เล่นเมทัลเลย drop B อย่างเงี้ย
อ่า
แล้วผมใส่สายอยู่บ้านทำไมมันโหดีทีนึงย้วยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ามาคุยได้ครับทำได้หมด ครับ
โอเคก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลวิธีการแก้ไขปัญหาเหงื่อซึม สนิมขึ้นต่างๆนะครับแล้วก็
<laughs> ครับ
การ set up เขาก็มีคำแนะนำว่าดอกสายถึงขั้น B ก็สามารถเซตให้ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็โอเคไงขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับผมครับ